ต้องบอกว่าคนที่เขากำลังต่อสู้อ่ะต้องให้เขามีความอดทนมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไปท้อนะคะเดี๋ยวมันก็ไปอ่ะโควิดลองเข้าหาทางออนไลน์ดูคือพี่ก็จะฝากผู้ประกอบการว่าถ้าเรามีความรับผิดชอบแล้วเรามีศักยภาพพอนะเขาอยู่ได้นะคะยังไงเขาก็อยู่ได้ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณป้อมค่ะจากร้านก๋วยจั๊บเอกไพลินค่ะเปิดมา23 ปีแล้วค่ะลูกค้าแน่นเยอะมากค่ะเขากินตั้งแต่มาเรียกนะป้อมตัวเล็กๆค่ะเขาก็ยังกลับมาซื้อนะคะมาบางทีมาเป็นครอบครัวพาลูกมาด้วยน่ารัก พี่ว่าอยู่ที่การบริการมั้งคะ ความรวดเร็ว แล้วก็ความสะอาดต้องบอกอย่างนี้ต้องความสะอาดอาหารน่ะต้องสด หมายถึงว่าพี่จะใช้วัตถุดิบพี่จะสั่งวันต่อวันนะคะแต่ถ้าของแห้งอ่ะมันมีสต็อกอยู่แล้วเราต้องใส่ใจกับวัตถุดิบของเราอ่ะเราทำเร็วที่สุดประมาณไหน คือจะต้องให้ลูกค้าไม่รออ่ะ ยอดดีมากค่ะมันจะคึกคืนมากเลยค่ะ มันจะเหมือนแบบ คือพอเรามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เจอ ลูกค้ามานั่งรอเราก่อนเราจะเปิดร้านนะคะ ลูกค้าจะเยอะแล้วก็แน่นแล้วก็โต๊ะเนี่ยจะเต็มทุกโต๊ะ พอโดนล็อกดาวน์ก็ต้องปรับเปลี่ยนเวลาขายเร็วขึ้นยิ่งช่วงรอบแรกเนี่ย ต้องบอกว่าขายสนุกมากนะคะเขาก็จะตื่นตัวกลับบ้านเร็ว ตอนนั้นพี่ป้อมจำได้ว่า 2 ทุ่มอะค่ะพี่ป้อมต้องเก็บร้านเรียบ แล้วก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งลูกค้าจะหมดแล้วนะคะ พี่เลี้ยงลูกน้องเหมือนลูกหลานนะคะ พี่กินอะไรเขาก็กินแบบพี่อ่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลเขาอ่ะ เขาก็เลยอยู่กับพี่นานเหนียวแน่นอาจจะมีดุกันบ้างนะคะเพราะว่าบางทีเขาก็ดื้อนะแล้วก็พี่ก็จะกำชับเด็กๆพี่ว่า อย่าไปไหนถ้าเขาอยากจะกินอะไรอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะสั่งมาให้ พี่จะไม่ให้ไปเดินตลาดรวมทั้งตัวพี่ก็จะไม่ไปเดินตลาด ต้องบอกว่าคนที่เขากำลังต่อสู้อ่ะต้องให้เขามีความอดทนมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไปท้อนะคะเดี๋ยวมันก็ไปอ่ะโควิดอย่าเพิ่งไปท้อแล้วก็ตอนนี้ธุรกิจออนไลน์อ่ะ สำคัญมากเลยอยากให้เขาลองเข้าหาทางออนไลน์ดูเพราะว่าช่วยได้เยอะนะคะอย่างของพี่เนี่ยช่วงที่มีส่งฟรีของโรบินหรืออะไรเงี้ยค่ะ พี่ทำไม่ทันเลยนะคะ พี่ทำไม่ทันแต่พี่ต้องบริหารจัดการว่าพี่จะทำยังไง สมมติว่าพี่เคยเปิดร้านอยู่5 โมงพี่ก็ต้องร่นเหลือ3 โมงแต่ก่อนหน้านั้นพี่ต้องมาทำอาหาร แล้วเพื่อที่จะโรบินเปิดอ่ะพี่ต้องทำส่งไรเดอร์ให้ทันให้เร็วหรือว่าถ้าสมมติว่า เราพลาดไปอ่ะเราต้องรับผิดชอบเองเช่นว่าพี่ส่งของไม่ครบ พี่ต้องเอาวินที่ร้านพี่อ่ะไปส่งให้ลูกค้าโดยที่ พี่จะไม่เก็บค่าอะไรเลยผู้ประกอบการที่อยากจะเข้าระบบนี้นะคะต้องมีความมั่นใจว่าตัวเองอ่ะ ทำงานแล้วส่งงานได้ไว ค่ะถ้าเขาทำแล้วเขาส่งงานได้ไวแล้วงานเขาไม่ขาดตกบกพร่องเขาอยู่ได้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ยังเหนียวแน่นกับร้านก๋วยจั๊บเอกไพลินป้อมก็จะคงความสดใหม่ ให้กับลูกค้าตลอดเพราะว่าเราจะเป็นคนควบคุมอาหารเองค่ะ ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่ยังเหนียวแน่นกับร้านก๋วยจั๊บเอกไพลินป้อมแหม่มนะคะขอบพระคุณมากค่ะ